สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะมา ให้เราดูนะครับว่ามันมี เอ ไอ ตัวใหม่นะครับที่จะทำหน้าปกของเราให้ อย่างถูกต้องลิขสิทธิ์นะครับเป็นที่น่าชื่นชมนะครับ ก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีเขาเรียกว่ามีแบบกลุ่มที่ anti เอ ไอ นะครับประมาณว่า เอ ไอ เนี่ยเวลามัน train เนี่ยมันไปเอารูปของใครมาไม่รู้นะแล้วมันมา train เนี่ย นะฉะนั้นมันดูแล้วไม่น่าจะถูกกฎหมายเท่าไหร่กฎหมายไม่คุ้มครองอะไรต่างๆนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ย ก็คือมันทำได้นะครับมันทำได้มันปัญหานะครับก็คืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือแบบคือเขาก็ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรไงคือเราไม่ไม่ได้ไปขโมยเข้ามานะครับเพียงแต่ว่ามันแค่เรียนรู้จากภาพที่มันมีอยู่ในเน็ตหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็เขาก็วาดขึ้นมาใหม่นะฮะคือถ้าเกิดว่าภาพที่วาดมาเนี่ยมันไม่ได้ไปตรงตามตัวละครที่มันมีลิขสิทธิ์อยู่ก็โอเคได้นะครับเขามีเขาเรียกว่า differentiate ไปนะฮะทีนี้ ผมมี solution ใหม่นะครับก็คือว่า เราใช้ นะภาพที่เราจ้างมาครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใช้ เอ ไอ อีกครึ่งหนึ่งนะฮะมันเป็นยังไงคือตัวนี้นะครับเป็น promeai นะครับ เอ ไอ นะครับ promeai เอ ไอ มันคือเหมือนกับว่า เราแค่เอาภาพสเก็ตมานะครับแล้วมันจะไปทำให้เรานะฮะมันจะไปทำให้เราคือเป็นวาดให้ให้มันให้มันเต็มที่นะฮะอย่างเงี้ย นะครับมันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับสมมติว่ามันมี structure โครงสร้างอย่างเงี้ยปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นรูปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีเนี้ยมันจะมีเนี่ยนะครับสมมุติเราใส่รูปหมีเข้าไปนะครับ ปุ๊บ นะแล้วเราก็ เลือกนะครับ คือตอนนี้มันที่มันมีให้เลือกเป็นแบบลักษณะของ realistic precise นะครับมันก็เนี่ยนะฮะมี animation เป็นสามมิตินะครับมี fantasy นะฮะอย่างเช่นหมีเป็นตัวนี้อยู่นะผมเลือก fantasy คือถ้าเราไปเลือกแบบโหมดที่มันยังไม่ยังไม่ support นะฮะ มันก็ จะนะมันมันก็จะแบบ ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ คือเละพูดง่ายๆนะครับมันมันยากมากเลยครับที่จะทำให้มันออกมาดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสไตล์ที่มันแบบ อ่าเพิ่มมาให้เราแล้วเนี่ย คือมันจะทำออกมาได้ได้ง่ายกว่านะครับอย่างเช่นแบบว่า bear นะครับเป็นอ่าสมมุติเราเป็นแบบ แฟนตาซีนะ fantasy war bear นะฮะ อืม อ่า in the mountain นะฮะ เนี่ย ก็คือมันต้องมี อ่า prompt describe anything นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าโครงสร้างเราเป็นภาพเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงนะฮะ แล้วก็ generate ไปนะครับ ใช้งานฟรีนะครับ ของตัวนี้แต่ว่ามันอาจจะต้องรอคิวสักหน่อยนะฮะ สมมติว่าเวลามีคนใช้งานอยู่เนี่ยมันจะมีขึ้นมาโอ้ยรอคิว แต่ถ้าเกิดว่าเป็น flash sale นะฮะของ membership มันก็จะเป็นอย่างนี้อ้าวทีนี้เราเป็น wall beer นะครับ มันก็กลายเป็นเห็นไหมเจ๋งไหมครับ จากแบบโครงสร้างเนี่ยนะครับ จากภาพที่เราสเก็ตไปเนี่ย มันออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเจ๋งไหมฮะ นี่ก็มีน้ำนะครับโคตรเทพเลย นั่นหมายความว่าคุณไปจ้างนะฮะคุณไปจ้างแค่เขาสเก็ตเป็นลายเส้นเนี่ย มันราคาไม่แพงเหมือนลงสีใช่ไหมครับ แค่นั้นเองนะ คุณคุณคุณแค่แบบต้องการแค่ตัวละครเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ไป Pinterest นะฮะ อันนี้ผมทำเพื่อการศึกษานะฮะ ไม่ได้เชิงพาณิชย์นะครับ ผมทำผมทำให้ดูได้นะครับ แต่คือเวลาคุณจะใช้งานเนี่ย คุณต้องไปจ้างเอานะฮะนะถึงเราจะใช้งานเชิงพาณิชย์แต่อันนี้เรา copy เอาก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็คือพอถึงเวลาเนี่ย เราก็ไป re-upload ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V เลยก็ได้ได้เลยนะฮะ คือเราอัปโหลดคือแบบสามารถก๊อปแล้วก็แปะได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะกดเพื่ออัปโหลดไฟล์ก็ได้ พอเสร็จแล้วก็เนี่ยนะครับ handsome man อืม อืมนะผิดนะครับ in department store นะครับ อ่ะเราแบบแนวแฟนตาซีเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเปิบ generate เข้าไปนะครับนะภาพโอปป้าของเราก็จะเริ่มทำการลงสีนะฮะทำการลงสี ปึ้งขึ้นมานะครับ อ้าว เอาใหม่นะฮะ ผมต้องเป็น ต้องเป็น Korean นะฮะนะผม Korean นะ มันกลายเป็นสไตล์นี้คือทรงผมเนี่ย มันแบบจะให้ดูอ่ะ เดี๋ยวดูใหม่นะฮะ ทรงผมเป็นอย่างนี้นะ แต่หน้าตาเนี่ยเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราไม่ได้บอกอะไรอ่ะนะฮะ อ๋อ อันนี้ใช้ได้มีสูตรนะเนี่ยตรงกันนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นชุดคือ structure นะโครงสร้างนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ผมทรงผมมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ เพียงแต่ว่าหน้าตาเนี่ยคำว่า handsome เนี่ยมันมันไม่ได้บอก แต่คือของฝรั่งเขา handsome แบบนี้นะฮะ คือเขาก็ไม่คิดว่าเราจะเอาแบบ oppa Korean นะฮะ เอาใหม่เราเป็นแบบ Korean นะครับ เกาหลีนะครับ เกาหลีอยู่ department store นะฮะ คือชุดชุดชุดเราก็ไม่ได้ไม่ได้กำหนดไปนะครับ ว่าจะเอาชุดอะไรนะครับ เกาหลีนะฮะเกาหลีเกินไปไม่ไม่ไม่ work เลยนะฮะนะ handsome K-pop ดีกว่านะเผื่อมันจะหลอกอันนี้นะ อันนี้มันตาตี่ไปนะครับ แบบเป็น Korean original นะฮะอืม เราก็ทำจนกว่าจะได้นะฮะ ที่เราต้องการจากแบบรูปสเก็ตเนี่ย อ่ะ วันนี้พอยังนี่นี่เราเลือกเป็นแฟนตาซีนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ยเราเลือก realistic ออกมานะฮะ realistic นะ เราเลือก realistic อันนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคิวอยู่นะฮะคือสมมติว่าเวลามีคนใช้งานอยู่เนี่ย เราต้องต่อคิวนะฮะ แต่อันนี้มัน อ่าจะยังไม่ค่อยมี การใช้งานหนักเท่าไหร่นะครับ realistic ก็ใช้ เป็นแบบนี้นะฮะ อ่าฮะอันนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ประเด็นคือเราจะ เอาไปทำงานต่อนะครับ คือเราจาก Oppa ตัวนี้นะฮะ copy ไปไม่ต้อง save อ่า save image save ไปนะครับ เราไปไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้มีชื่อว่า get image ai นะฮะ ผมเอาตัวนี้ลากเข้าไปนะครับ คือเราจะทำให้ อ่าตัวที่เป็น realistic เนี่ย มาเป็น anime นะฮะ อ่าโอเค นะครับ ก็ มันต้อง ใส่ prompt นิดนึงนะครับ anime style นะครับ อ่าไซส์ได้อยู่นะครับ อืม background นะฮะ departmental นะครับ ทีนี้ไซส์มันก็จะมีให้เลือกนะครับ มี simple นะก็จะมีไซส์ให้เลือกนี่ครับ advanced นะครับ ทีนี้ก็ พอมันเป็น อ่าฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นแบบปก ก็จะของนิยายจะประมาณห้าต่อเจ็ดนะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ มันอ๋อมันได้ มันได้แค่นี้ประมาณห้าหนึ่งสองแล้วก็เจ็ด อ่า ประมาณนี้นะฮะ เอาเจ็ดประมาณเจ็ดหกแปดเนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็คือจะจะได้ขนาด อัตราส่วนของอันนี้นะครับ เราเอามาจิ้มเข้าไปครับ มันจะมีเครดิตอยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ไป คือภาพละหนึ่งเครดิตนะฮะ อ๋อ พอดีมันเป็นภาพเล็ก ดูภาพใหญ่เป็นไงนะใช้กี่เครดิตนะครับ ก็คือ ตอนแรกทำเป็นสี่ใช่ไหม โอเค หนึ่งภาพหนึ่งเครดิตนะครับ อันนี้ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับมันไม่ชัดเนี่ย ภาพออกมาก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาใหม่นะฮะ เราไป เราไปทำใหม่นะครับ เป็นแฟนตาซีเหมือนกัน อืม ต้อง big big eye นะฮะ big beauty B E A U T beautiful ครับ มา Big Beautiful Nights นะฮะทำเป็นแฟนตาซีง่ายกว่านะครับ อืม Wearing Suit พิมพ์ผิดอีกนะฮะ Wearing Suit คือทำให้มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็น realistic ไปเลยนะฮะ เป็นภาพแบบภาพถ่ายอ่ะ เออทำเป็นภาพถ่ายไปเลยนะครับ แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ มันถึงจะทำออกมาเป็นแอนิเมะได้ได้ดีนะครับ ผมอ่ะอันนี้คุณลงมงลงนะ อันนี้นะ ผมว่าอันนี้มันต้องลืมหวีผม อันนี้ อันนี้ อันนี้กำลังดีนะฮะครับผม save นะฮะ save ไปนะครับ เราก็ไปในที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลากเข้าไปนะครับอ่า anime style นะฮะ อ่ะทุกอย่างพร้อมปึ๊บเข้าไปนะครับ เอ้ยอืม เราต้องพยายามนะฮะ detail Digital Painting นะ อ่ะ เอาใหม่นะครับ มันดูแปลกๆนะฮะเราต้องมาปรับตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่นี่เลยนะครับ มันดูเป็นอนิเมะไหมเนี่ย มันก็ดูซี่ๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ เหมือนเป็นหุ่นยนต์ จริงๆถ้าเกิดเราทำเป็น สาม ดี ก็คือเราก็ render มาได้เลยนะครับ มีแอนิเมชันอยู่นะฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ ปึ๊บ อ้าว generate fail อ้าวจำทำไม เอ้า ผิดตรงไหนวะเนี่ย ความผิดพลาดใดๆ อ้าว fail เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เพิ่งเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับ Please regenerate นะฮะทำไมมันไม่ได้วะ อ่านะคอนเซปต์เนี่ยนะอ๋อ เออ แปลกดีนะ มีปัญหาอะไรกับภาพนี้นะฮะ แต่ปกติได้นะครับ คือถ้ามีแสงและเงาก็จะดีมากนะครับ อืม คอนเซปต์นะฮะ อืม ได้มาแบบเคป๊อปเอาใหม่นะฮะ เราต้อง Detail นะฮะ อ่ะ ลองดูใหม่นะครับเปิด มันทำไงวะเนี่ย การ์ตูนลองดิ มันมี negative พร้อมที่มันเป็นนี้อยู่นะครับ อันนี้คือเขาทำไว้แล้วนะฮะ เอ่อ illust illustration นะ พยายามหาดูวิธีการนะครับ คือครั้งแรกทำแล้วได้เลยนะปึ้ง มันกลายเป็นอนิเมะมาให้เลย แต่คือพอครั้งต่อมานี่คือแบบมันไม่ได้นะครับ อะไรของมันวะเนี่ย อือฮึ painting นะฮะ มันมีอะไรให้เลือก ผม ต้องเลือกแบบ control net normal map H S ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ soft edge นะฮะ อ่ะ ต้องประมาณนี้นะฮะ ผมว่า เราคงต้อง เลือก ตัว เอ ไอ เองนะครับ ตอนแรกมันไม่ได้มีอะไร control ทิศทางนะครับ เขามี เอ ไอ ให้เราเลือกเยอะมากเลยนะครับ ยี่สิบห้ากว่าตัว อ้าว ทำไมมันกลายเป็นตัวนี้วะเนี่ย ชิปเป้งแล้วฮะ นะ คนละเรื่องเลยนะฮะ Line Art นะครับ Anime Style นะครับ K-pop มัน มันเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ไหมเนี่ย ผมยังงงแล้วเนี่ย อ่ะ มันเอาภาพมาใช้งานไหมเนี่ย ยังสงสัยนะอ่ะโอเค อันนี้ได้นะครับ อันนี้เขาเอาภาพมาใช้งาน แต่เป็น Line Art นะครับ อืม Line Art Anime ต้องลองหลายๆตัวนะครับ มันมีให้เลือกเยอะฮะ แต่อันนี้เห็นไหมเออ มันมาคนละเรื่องเลยนะตายอ่ะกลายเป็นซอมบี้แล้ว นะครับ Resurface Straight Line นะครับ Depth ลองอันนี้นี่ Soft Edge ไอเราก็ยังไม่มี มี text to image นะครับ อ่ะ ได้แล้ว พอได้นะครับเนี้ย โอเคนะครับก็อันเนี้ยพอได้นะครับ K-pop maintain digital painting เนี่ยอืมก็โอเค พอได้นะฮะแต่คือข้างหลังมันแบบแปลกๆนะฮะมันแบบ soft edge นะฮะ มีตัวไหนอีกนะฮะ hard edge นะฮะก็พอได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือมาเป็นแบบ digital painting แล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ background ข้างหลังมันยังไม่โอเคนะครับ ที่เราเลือกมา โอเค นี่ทีนี้ได้ละ สรุปเราก็จะเลือกตรงนี้นะครับ hard edge นะครับ กับ soft edge นะครับ มาได้การแล้วในนี้ จากภาพที่เรา generate มานะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบพลิ้วๆอย่างนี้นะครับ ก็จ้างวาดลายเส้นมานะครับอาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะดูลายเส้นหน่อยสวยแบบขอแค่ลายเส้นนะครับ แล้วเราก็เอามานะครับ มาทำเป็นภาพภาพจริงนะฮะ แล้วก็มาทำเป็นอนิเมะใน get img dot ai นะครับ เราก็จะได้ปกนิยายนะครับ ราคาถูกนะครับ โครงการคนละครึ่งนะครับนะจ้างวาดครึ่งหนึ่ง เอ ไอ ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีการแบบนี้ก็คือเราให้เขาลงสีอย่างเดียวนะครับนะถูกต้องลิขสิทธิ์แน่นอนนะฮะอันนี้อย่างนี้ต้นนะครับ